ไม่ไหวนะ ยีดออกไปยีด
ไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น ยอมแพ้ยอมแพ้
เฮ้ยใบเดียว
โอเคอร่อยอร่อยก็อร่อย ป้าเริ่มแล้ว ซื้อของกินตอนเช้าขนมวง เย็นไปนิดนึง อร่อยไหม
อร่อย
แต่มันเราว่ามันเย็นไปนิดนึง
มันต้องกินตอนร้อนๆไหม
เราว่าต้องกินร้อนๆเดี๋ยวระหว่างทางไปแม่กำปองครับเราจะไปแวะป่าบงเปียงกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะสวยงามอย่างในรูปหรือเปล่าเนี่ยถ้าไปตอนเช้าเขาจะว่าจะพบกับทะเลหมอกและแสงอรุณ
เออ มึงยังบอกไม่พออีกเหรอข้างบนนะโอ้โห
เริ่มแล้วใช่ไหมอันนี้
เขาบอกว่ามันบานตอนกันยาถึง
อะไรบาน
เธอบอก
ต้นข้าวไม่มีความว่าบาน
เขียว
เขียว โอ้ยถึงแล้วครับทุกคนทางขึ้นมาที่เนี่ยคือทางขึ้นเดียวกับดอยอินทนนท์ ซิกแซกแบบโค้งๆตลอดเลยอ่ะว้าว นาข้าวแบบเยอะไปหมดเลยทุกคนเป็นขั้นบันได ฝนตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้วไอ้ยะ
ไม่ไหวนะ ยีดออกไปยีด
ไม่เล่นไม่เล่น โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันที่หมู่บ้านแม่กำปองเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
เฮ้ยใบเดียว
โอเคอร่อยอร่อยก็อร่อย กินอย่างนี้แล้วกัน ส่วนนี้นะคือน้ำพริกอ่องนะ อร่อยมากไข่ป่าม อ๋อ โอ้น้อย ที่เห็นในรีวิวนะเขาบอกว่าอร่อยเรามาชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่าว้าว
หน้าภูมิดูมีความสุขมากเลย
อร่อย ใครมาที่นี่แล้วยังไม่กินไส้อั่วแม่นิ่มนี่ถือว่ามาไม่ถึงเลยครับ บรรยากาศดีมากๆครับทุกคนสดชื่นใครที่เครียดจากงานอยากออกจากตัวเมืองมาหาบรรยากาศสงบสงบลมเย็นๆชื้นๆฝนตกๆหมอกลงอย่างเงี้ย ภาคเหนือแม่กำปองสุดๆฟินมากๆทุกคน3 วัน 2 คืนกับเชียงใหม่ ถือว่าคุ้มจริงๆ